สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้เมย์มานำเสนอเมนูไก่ทอดค่ะไก่ทอดกินกับข้าวเหนียวกับส้มตำกับข้าวสวยร้อนๆได้หมดเลยค่ะนี่ค่ะหน้าตาน่ากินไหมคะไปทำพร้อมๆกันเลยค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะ วันนี้เมย์มาชวนทอดไก่ค่ะไก่ทอดอร่อยๆกรอบๆเนาะใช้เป็นส่วนของน่องติดสะโพกนะคะวันนี้ แต่ว่าเราจะไม่ทอดเป็นชิ้นใหญ่นะ เขาจะสุกยากเนาะ เราจะใช้ประมาณสองชิ้นนะคะวันนี้ เวลาสับนะคะเด็กๆต้องระวังมือด้วยนะ นี่ค่ะ เสร็จเราก็จะมาปรุงรสนะคะ ปรุงรสของเมย์ก็ง่ายๆคุณผู้ชม แต่ว่ารับรองว่าอร่อยนะคะ ใส่ผงปรุงรสลงไปค่ะ ใส่น้ำตาลนิดหน่อยไม่ต้องเยอะนะ น้ำปลา ซีอิ๊วขาว เท่านี้พอแล้วค่ะ ใส่ผงนัวหน่อยหนึ่งนะ จากนั้นก็ คลุกเคล้าให้เขาเข้ากันนะคะคุณผู้ชม นี่ค่ะคลุกเคล้าให้เขาเข้ากันแบบนี้นะคะแล้วก็จะหมักทิ้งไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะนี่ค่ะพอเราหมักได้ที่แล้วเราก็มา คลุกแป้งลงใส่แป้งลงไปค่ะเป็นแป้งทอดกรอบนะยี่ห้ออะไรก็ได้คุณผู้ชมที่เราชอบอะค่ะ ไม่ต้องเยอะมากนะ ใส่แป้งเพื่อให้เขา อ่ากรอบข้างนอกนะคะให้ผิวเขาไม่แห้งเกินไป ไก่เราข้างในก็จะยังมีฉ่ำๆมีความอร่อยเนาะเดี๋ยวเมย์ขออนุญาตใช้มือคลุกนะจ๊ะ นะคะนวดให้แป้งเข้าไปในไก่อย่างดีเลย นี่ค่ะ เนี่ยแค่นี้พอนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราไปทอดกันเลยค่ะ ค่ะคุณผู้ชม แล้วก็กระทะตั้งน้ำมันให้เขาร้อนนะคะ แล้วก็ใส่ไก่ลงไปเลยค่ะ เวลาใส่ไก่เนี่ยค่อยๆใส่นะ หย่อนลงไปใกล้ๆ เขาจะได้ไม่กระเด็นใส่เรานะคะ เนี่ยในเด็กๆที่ทำนะคะ ให้ผู้ปกครองอยู่ใกล้เนาะเมนูเนี้ย เพราะว่าน้ำมันมันจะกระเด็นใส่เราได้นะคะ นี่ไงกระเด็นแล้วค่ะ เพราะว่าเขาเป็นหนังนะ หนังเขาจะแตกกระเด็นใส่เราได้ง่าย ต้องระวังดีๆเลยค่ะ นี่ก็จะใส่ไก่ให้หมดเลยนะ สองชิ้นเนี้ย ขออภัยนะคะ มีเสียงเครื่องซักผ้ารบกวนนิดหน่อยเนาะ เปิดเป็นไฟกลางนะคะ นี่ค่ะ เขายังขยับไม่ได้ก็ปล่อยเขาก่อนนะคะคุณผู้ชม ทอดใจเย็นๆนะ ค่อยๆทอดไปจนกว่าเขาจะเหลืองนะคะ นี่ค่ะ พอเขาเริ่มได้ที่แล้วเราก็จะซอสจากข้างล่างได้ง่ายนะคะ พลิกกลับเขาค่ะ ต้องระวังนะ เพราะไก่เป็นไก่สด โดนน้ำมันแล้วเขาก็จะกระเด็นนะคะ มันจะมีน้ำอยู่ในตัวเองอะเนาะ เนี่ยคุณผู้ชม ทอดให้เขาสุกเหลืองเลยนะคะ ตอนพลิกนะคะ ต้องระวังนะคะ พลิกกลับเขาอะ เขากระเด็น นะคะ เมื่อกี้เมย์ทอดในประมาณห้านาที ไก่เราก็เริ่มจะเหลืองแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ ต้องระวังนะคะคุณผู้ชม เพราะว่าเขากระเด็นเนาะ พลิกให้เขาสุกให้ทั่วนะคะ ให้สุกทุกด้านเนาะ นี่ค่ะคุณผู้ชมคะไก่ก็สุกเหลืองดีแล้วนะคะ เดี๋ยวเมย์จะตักใส่จานเสิร์ฟกันเลยนะคะ นี่ค่ะคุณผู้ชมคะไก่ทอดอร่อยๆของเมย์ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ หน้าตาน่ากินไหมคะ กับเมนูไก่ทอดง่ายๆนะคะ ลองทำดูนะคะคุณผู้ชม จะได้ไก่ทอดที่หน้าตาน่ากินแบบนี้ค่ะ จะไปกินเล่นกินกับข้าวสวยข้าวเหนียวได้หมดเลยค่ะ กับส้มตำยิ่งเข้ากันนะคะ นี่ค่ะหน้าตาน่ากินไหมคะ ถ้าชอบคลิปนี้ของพวกเราเมย์ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ